วันนี้เราจะมา go alone ที่จังหวัดเชียงรายกันค่ะทุกคน คือกิจกรรมโลดโผนและอะไรต่างๆมากมาย การได้ออกไปท่องเที่ยวคนเดียวเหมือนกับการที่เราได้พักผ่อนเต็มอิ่มนะคะทุกคน ออกไปเปิดประสบการณ์ใหม่ๆ ตัวคนเดียว มันก็ได้อีก feel หนึ่งมันทำให้เรายิ่งกล้าเผชิญกับการอยู่คนเดียวมากขึ้น ได้เรียนรู้ชีวิตและเพื่อนร่วมทางแปลกใหม่มากมาย และเก็บมันไว้เป็นความทรงจำในวิดีโอนี้นะคะทุกคน ทุกคนอันนี้เราก็มาลองจักรยานไฟฟ้า กด2ครั้งแล้วก็ไป วิวคือดีมากทุกคน จริงมันก็เหมือนกับขับรถยนต์จริงๆ สบายลมเย็นเย็นเวอร์ ตอนนี้เราออกตัวมาถึงตรงจุดนี้แล้ว เอาจริงๆป้าจุดถ่ายรูปเยอะมาก ตัวนี้ น้องกินเก่งจะไปจุดที่ 5 จุดสุดท้าย จุดโหนสลิงนะคะทุกคน ก็ถือว่าคุ้มอยู่นะ มาเที่ยวคนเดียวแล้วใช้รถจักรยานอันเนี้ยนะคะคุ้ม จะเล่น zipline แล้วโหนสลิง ครั้งแรกในชีวิตถือว่าคุ้มแล้วนะ
เชือกสีดำ
จับเชือกดำตื่นเต้นจับเชือกดำ
เชือกสีดำมีอยู่สองเส้นนะครับเพราะฉะนั้นมีการจับถูกต้องรอบเข้าหากันทั้งสองเส้นครับนะ
ค่ะ
จับโทรศัพท์แน่นๆ
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะพบกับช่อง Jamie Memory นะคะ วันนี้นะคะเราจะไปตะลุยที่จังหวัดเชียงรายกันค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะเราก็มาเชียงรายแล้วนะคะ เราว่าเดี๋ยวเราจะหาที่พักก่อนหรืออาจจะเดินทางเดี๋ยวต้องรอดูอีกทีนะคะทุกคนจะไปที่ดอยช้างนะคะทุกคนก็เป็นจุดแรกเลย ตอนแรกเราว่าจะหาที่พักใกล้ๆแต่คิดว่าไปเลยดีกว่าเนาะเพราะว่ามันยังมีเวลาเหลืออยู่นิดหน่อย ตอนนี้ก็เป็นเวลา6 โมงนะคะ ใช้เวลาเดินทาง 2 ชั่วโมงนะคะทุกคน พิกัดที่เราไปนะคะมาโซระโฮมสเตย์ค่ะทุกคน ตอนนี้ก็2 ทุ่มนะคะทุกคนเรากำลังหาที่พักอยู่
โซล่าโฮมสเตย์เนาะ
ใช่ค่ะ
อ๋อพอดีเมื่อกี้เราเลยเขามานิดนึงเขาอยู่ด้านขวามือเมื่อกี้นะ
อ๋อ แล้วก็ถ้าเกิดเป็นหมู่บ้านชาวมงนะคะ
เป็นยังไงนะฮะ
หมู่บ้านชาวมงนะคะ ที่พักอะค่ะ
อ๋อฝั่งนี้จะ ฝั่งนี้จะเป็นอาข่าหรือเป็นรีซอร์
ตอนกลางคืนหมอกเยอะมากค่ะ ช่วงขาลงนะคะ เราก็มาถึงมาโซระโฮมสเตย์แล้วนะคะทุกคน ที่นี่บอกก่อนนะคะว่าที่พักอันนี้คือถูกสุดแล้วเท่าที่เจอมานะคะ ที่มีอ่างน้ำนะคะ ราคา 3,900 เนาะแต่เขาเห็นเรามาดึกเขาก็เลยลดให้เหลือ 3,100 ถูกมาก ใครที่จะมาพักผ่อนเชียงรายนะคะ แนะนำเลย ตอนนี้นะคะเราก็ได้ที่พักแล้วนะคะ อยู่ที่มาโซละนะคะทุกคน นี่ตอนนี้เราก็แบบ เขายังชั่วหน่อยเพราะตอนแรกคือหลงทางมาก เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะให้ดูบรรยากาศนะคะ ที่นี่บรรยากาศเย็นมากค่ะทุกคนที่เราอยู่นะคะมีอ่างน้ำด้วยนะคะ ทุกคนคิดว่าเดี๋ยวเราจะต้องถ่ายรูปกันหนึ่งตอนเช้าต้องรีบตื่นเช้าแน่นอน เดี๋ยวเราขอตัวไปพักผ่อนก่อนนะคะ ทุกคนเดี๋ยวมาเจอกันพรุ่งนี้นะคะ ตอนเช้าอากาศหนาวมากนะคะ ทุกคนแต่ว่าน้ำเนี่ยอุ่นมากจริง ๆนะคะ แนะนำเลย นะคะก็เป็นเวลา6 โมงประมาณ6 โมงนิดๆแล้วนะคะ ที่เรารีบตื่นไม่ใช่เพราะอะไรเพราะเราอยากจะเก็บภาพบรรยากาศที่นี่นะคะ ทุกคนแล้วเราก็ว่าจะแบบ จะไปแช่น้ำตรงนู้นด้วยเนาะ อันนี้ก็เป็นผงสร้างฟองนะคะ ทุกคนนี่เลยเททั้งหมดนะคะ แล้วเขาก็จะมีพวกอุปกรณ์มาให้นะคะ พวกแปรง พวก ผ้าเช็ดตัว แล้วก็ไดร์เป่าผมเนาะ ต้องบอกก่อนนะคะว่านี่ครั้งแรกของเรานะคะ ก็อาจจะแบบทำอะไรที่แบบ ปั๊มปั๊มเปิดๆนิดนึง บรรยากาศโดยรวมกำลังดีนะคะทุกคน ก็ไปแช่น้ำเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราก็จะเช็คเอาท์ไม่เกิน 11 โมงครึ่งเนาะ แล้วก็ว่าจะไปเล่นกิจกรรมผาดโผนด้วยแล้วเดี๋ยวเราจะให้ดู วิวบรรยากาศนะคะทุกคน ตอนเช้าคือแบบหมอกหนามากทุกคน น้ำอุ่นจริงค่ะทุกคน เราลืมบอกไปเลยนะคะว่าสไตล์ห้องเนี่ยเป็นแนวมินิมอลนะคะ แบบสวยมาก ช่วงระหว่างว่างๆนะคะ ก็นั่งเล่นกล้องไปจ้า ที่นี่ตอนเช้ามีอาหารเช้าฟรีนะคะทุกคนพร้อมเสิร์ฟรวมถึงชากาแฟด้วยนะคะทุกคน ในระหว่างรับประทานอาหารเราก็สามารถชมวิวไปด้วยกินไปด้วยนะคะ ได้บรรยากาศกำลังดีเลย
จะมาทานเบรคฟาสต์กันก่อนนะคะทุกคนก่อนที่จะไป
และนี่ก็คือหน้าตาอาหารของเรานะคะ ทุกคนน่ากินมาก เราก็สั่งชามาจิบนะคะคลายเครียดด้วย อีกฝั่งหนึ่งนะคะ ก็จะมีระเบียงนะคะ ทุกคนคือวิวตรงนี้คือดีมากแนะนำเลยว่าถ่ายรูปต้องถ่ายที่นี่นะคะ คือวิวสวยจริง เดินขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งนะคะ ก็จะได้วิวที่ดีกว่าเดิมนะคะ ทุกคนตรงจุดนี้ก็จะแบบ สวยมากแล้วก็ติดภูเขาเลยค่ะ
โอ้เราก็มาที่ดาดฟ้าแล้วนะคะทุกคน ก็เมื่อกี้เราก็ไปถ่ายที่ข้างล่างนะคะ แล้วข้างบนนี้นะคะ วิวคือดีมาก เดี๋ยวให้ดูเลยนะคะทุกคน ตอนนี้แดดเริ่มมาแล้ว คือแบบรู้สึกว่าช่วงประมาณเที่ยงๆเนาะแบบหมอกจะจางลงแล้วแต่ช่วงเช้าๆแบบหมอกยังเยอะอยู่เนาะ เดี๋ยวเราก็จะเช็คเอาท์ไปแล้ว แล้วก็จะไปที่สิงห์ปาร์คนะคะทุกคน ว่าจะไปเล่นกิจกรรม ก็เขาเปิดประมาณช่วง 8 โมงนะคะ ถึง 6 โมงเย็นนะคะทุกคน เห็นเขาบอกว่าจุดถ่ายรูปคือเยอะมาก
บอกก่อนนะคะว่าบนดอยไม่ค่อยมีรถนะคะ แต่เราประสานงานให้เจ้าของที่พักพาเรามาส่งนะคะ เขาไม่คิดตังค์เพิ่มเลยค่ะทุกคน
ตอนนี้นะคะเราก็มาที่สิงห์ปาร์คแล้วนะคะ เดินทางมาจากดอยช้างประมาณ 46 นาทีนะคะ ตอนนี้ก็หาอะไรกินก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะไปเล่นกิจกรรมโลดโผนนะคะทุกคน
ตรงนี้ก็จะเป็นคาเฟ่นะคะ ฟาร์มดีไซน์นะคะทุกคน เราก็แวะหาเลยดื่มก่อนจะไปเล่นกิจกรรมนะคะทุกคน
เดี๋ยวเราก็จะเอาของไปฝากนะคะ เพราะมันแน่นมาก ตอนนี้ก็คิดอยู่ว่าจะขับรถไปดีหรือว่าจะนั่งรถไปดีนะคะทุกคน
เราก็เอาของมาฝากไว้ที่ประชาสัมพันธ์นะคะทุกคน จุดนี้ฝากฟรีนะคะ ซื้อตั๋วได้ที่ตรงนี้เลยนะคะ อีกฝั่งหนึ่งก็จะมีบริการเช่ารถ ก็จะมีทั้งรถกอล์ฟแล้วก็จักรยานไฟฟ้านะคะ ทุกคน ส่วนใครที่เอารถส่วนตัวมาก็สามารถขี่ไปเองได้เลยนะคะ ทุกคน
ทุกคนอันนี้เราก็มาลองจักรยานไฟฟ้า กด2ครั้งแล้วก็ไป วิวคือดีมากทุกคน
จักรยานที่เราเช่ามานะคะ ราคา 300 บาทนะคะทุกคนก็ขับได้จนถึงเวลา 5 โมงนะคะ
วันนี้ก็คือครั้งแรกของเรากับรถจักรยานไฟฟ้านะคะทุกคน เขาให้กด2ครั้งตื่นกล้องไม่ได้นะคะทุกคน ไปเราจะไปกันค่ะ คือเราขี่รถไม่เป็นเลยเขาจริงๆเขามีรถทัวร์นะแต่ว่าเรา รอไม่ได้เพราะว่าเขาบอกว่ากว่าจะมานู่น อีก2 ชั่วโมงเนี่ย ก็เลยมาขี่รถเล่นนะคะตื่นเต้นมากอุ้ยกล้องจะหล่นหรือเปล่าไม่รู้นะแต่วิวที่นี่ดีมากค่ะทุกคนตื่นเต้นมาก อุ้ยตายแล้วตายแล้ว <laughs> มาเที่ยวคนเดียวมันก็สนุกอีกแบบนะ เดี๋ยว แป๊บหนึ่งขอถ่ายวิวก่อน ต้องทำยังไงก่อนถ่ายวิดีโอไปด้วยขับรถไปด้วยท้าทายชีวิตมาก เอาค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะไปจุดชมวิวต่างๆแล้วไปถ่ายรูปนะคะที่ค่ารถจักรยานนะคะ300นะคะ ที่เราขี่เนาะ เอาจริงๆมันก็เหมือนกับขับรถยนต์จริงๆนั่นแหละ อุ้ยเฉียวเฉียว ก็จุดฝากของนะคะเราฝากที่ประชาสัมพันธ์นะคะฝากได้เลยฟรีค่ะแล้วก็ที่เรามาเมื่อกี้นะคะคาเฟ่ก็ เดี๋ยวเราขึ้นชื่อไว้ให้แล้วกันนะคะเดี๋ยวตอนนี้คือแบบขอควบคุมรถก่อนเนาะเดี๋ยวจะหล่นเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ บรรยากาศดีมากทุกคนไหนลองขี่แบบรวดเร็วสิ โอ้สบายลมเย็นเย็นเวอร์ รู้สึกว่าที่นี่บรรยากาศดีนะทุกคนที่สิงห์ปาร์ค โอ้ลมเย็นเวอร์ เชียจะลง ข้างหลังมันยังไม่มีรถนะ ตรงนี้ยังแบบปลอดภัยเนาะเดี๋ยวจะไปจุดอื่นแล้วเดี๋ยวเราจะถ่ายแค่บรรยากาศมาให้เรากันนะคะทุกคน มันน่าจะอันตรายมากดูเลยอะเพราะเดี๋ยวต้องเจอรถใหญ่แล้วที่ก็ประมาณนี้นะ ตอนนี้เราออกตัวมาถึงตรงจุดนี้แล้ว อันนี้เป็นแผนที่ของเขาเนาะ เดี๋ยวเราจะต้องวนกลับนะคะ นี่เลย
ตอนนี้เราก็มาจุดที่1นะคะ ตอนนี้นะคะเราก็มาจุดชมวิวเบาะหงส์นะคะ เดี๋ยวเราถ่ายหงส์มาให้ดูกันนะคะ ทุกคนว่าจะเป็นยังไงบ้าง ขับต่อมาเราก็มาถึงจุดที่2นะคะ เป็นสวนดอกไม้นะคะทุกคน เราก็มาถึงจุดที่3แล้วนะคะ ตรงนี้จะเป็นไร่ชานะคะ ทุกคนจะเห็นวิวเขาเยอะมากเลยค่ะ โอเคค่ะทุกคนตอนนี้เราก็อยู่เส้นทางสนามกอล์ฟแล้วเนาะเดี๋ยวเราจะไปจุดที่เราต้องไปเล่นโลดโผนแล้วนะคะ ตื่นเต้นมาก
ตอนนี้ เราอยู่จุดนี้เนาะเราก็จะต้องวนไปทางนี้ เพื่อที่จะกลับจุดเดิม
พร้อมแล้ว one two three go
คือเย็นมากเย็นไม่ไหวค่ะแม่เย็นแบบเย็นสุดๆโอ้โหคือต้องมาแน่นอนค่ะทุกคนขี่ก่อนนะคะ ไม่งั้นตายแน่ ต้อง slow slow อุ๊ยตรงนี้เย็นมากเย็นสุดๆนี่คือไม่ได้ทำอะไรเลยนะ มันไปของมันเอง
นี่นะคะทุกคนจุดนี้ก็สวยมากเห็นไหม คือเมื่อกี้ขี่จักรยานมาโคตรเย็นน่ะ เอาจริงๆป้าจุดถ่ายรูปเยอะมาก ขี่สโลว์เนาะขี่เร็วไม่ได้ เดี๋ยวจับกล้องไม่ได้ อ่ะ ต้องจับกล้องแล้วหนึ่ง ตอนนี้แดดแรงค่ะทุกคน แรงแบบแรงเวอร์ นี่คือวิวที่นี่ค่ะ สรุปเราก็ถงทางนะคะ ตรงสี่แยกนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะต้องขอตัวไปขี่รถก่อนนะคะทุกคน น่าจะทางนี้แหละ เราก็ขับมาถึงจุดที่ 4 นะคะสวนสัตว์นะคะทุกคน และนี่นะคะทุกคนเราก็มาที่สวนสัตว์แล้วนะคะ เดี๋ยวเราวอล์กบรรยากาศมาให้ดูนะคะ ทุกคน ตอนแรกก็คือหลงทางเยอะมาก นี่นะคะทุกคนชุดละ50อันนี้ก็คือสัญลักษณ์สติกเกอร์ให้หมูให้ต่าย ให้นกแก้วอะไรอย่างนี้นะคะทุกคน กระต่ายยักษ์ค่ะทุกคน มาสองตัวเลยกัน น้องกินเก่งมากอะ ตรงนี้เป็นฝั่งนกยูงนะคะทุกคน นี่ค่ะทุกคนเราผ่านจุดที่ 4 ไปแล้วนะคะ จุดให้อาหารสัตว์นะคะสวนสัตว์ เดี๋ยวเราจะไปจุดที่ 5 จุดสุดท้าย จุดโหนสลิงนะคะ ทุกคนเป็นกิจกรรมที่เราอยากทำมานานมาก เราเห็นแบบว่าในคลิป TikTok เนาะแล้วก็แบบเห็นเขาโหนที่ สิงห์ปาร์คนะคะ ทุกคนที่เชียงรายก็เลยมาที่นี่ด้วยเป็นจุดประสงค์หนึ่งแล้วก็อยากเปิดประสบการณ์ใหม่ๆกับชีวิตตัวเองนะคะ ทุกคน มารอดูกันได้เลยนะคะ ว่าจะเป็นยังไงมันน่าจะเสียวมาน่าดูนะลมเย็นไม่ไหวค่ะทุกคน เย็นแบบเย็นมาก เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวเราผิดด้านแล้วอ่ะแป๊บนึง ครั้งแรก ถือว่าคุ้มอยู่นะ เพราะว่าเราก็เคยมีพื้นฐานมา แต่ที่ไม่กล้าขี่รถช่วงหลังๆ ก็เพราะว่าแบบ เหมือนมีช่วงหนึ่งที่เราขี่รถแล้วพลาดนะคะ ทุกคนไปชนนั่นนี่ก็เลยแบบเลิกขี่ไปเลยสักพักหนึ่ง ตอนนี้ก็มาขี่รถนี้แทนนะคะ ก็ถือว่าคุ้มอยู่นะ มาเที่ยวคนเดียวแล้วใช้รถจักรยานอันเนี้ยนะคะ คุ้มอยู่ แล้วก็จริงๆมันมีรถทัวร์ด้วยนะคะทุกคนนั่งทัวร์แต่เราไม่ได้ไปนะคะ เพราะว่ารอนานแล้วก็มีรถอีกแบบหนึ่งนะคะ เป็นรถกอล์ฟนะคะ ถือว่าถ้ามาหลายๆคนก็ใช้ได้นะคะทุกคน เดี๋ยวจะมาถึงจุดสุดท้าย
จุดสุดท้ายที่เราจะไปนะคะ ทุกคนไปโหนสลิงกันค่ะ
จุดที่ 5 จะเป็นศูนย์กีฬานะคะ ทุกคนสามารถเล่นกีฬาได้หลายแบบนะ ไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นโหนสลิงอย่างเดียวนะคะ เราเห็นมีแบบ ปีนไต่ด้วยนะคะ จุดที่ 5 นะคะ เขาบอกว่าให้ไปติดต่อที่โรงงานเนาะ ตอนนี้ขอพักเหนื่อยก่อนคือแบบไม่ไหวแล้วเหนื่อยมาก เดี๋ยวเราจะไปโหนสลิงกันนะคะ รอดูกันนะคะว่าจะเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวถ่ายบรรยากาศมาให้ดูนะคะ ติดต่อได้ที่จุดนี้นะคะ ค่าบัตรร่วมเล่นกิจกรรมนะคะ 300 บาทนะคะ
โอเคค่ะทุกคนตอนนี้เราก็จะไปเล่นสลิงโหนสลิงแล้วนะคะทุกคนตื่นเต้นมาก ตอนนี้เราก็ ฝากของที่ล็อกเกอร์แล้ว ตอนนี้กล้องก็น่าจะพอใช้ได้อยู่นิดนึงนะคะทุกคน เดี๋ยวรอดูกันนะคะ ว่าจะเป็นยังไงบ้างเพราะตอนนี้ตื่นเต้นกว่า นิดนึงขึ้นมาแล้วเขาบอกว่าไปชั้น6นะคะ โอ้ยแกคือตื่นเต้นเวอร์โอเคทุกคนจะเล่น zipline แล้วโหนสลิง ครั้งแรกในชีวิตถือว่าคุ้มแล้วนะ เพราะว่ามันเป็นกิจกรรมที่เราอยากทำมากที่สุดในชีวิตแล้ว เอาละค่ะทุกคน ไปกันค่ะ เราไม่รู้นะคะ ว่าจะถ่ายมาได้เยอะหรือเปล่า หรือกล้องโทรศัพท์จะพังหรือเปล่า เอาเป็นว่า ถ่ายเท่าที่ได้นะคะ เพราะว่าเรามาคนเดียว
นี่ค่ะจากจุดนี้ไปจุดนู้น ได้ชมวิวธรรมชาติก็ถือว่าคุ้มแล้ว แล้วเราก็ขึ้นบันไดต่อไปที่ชั้นบนสุดนะคะ เพื่อโหนสลิงเนาะ
โอ้ยเสียว ใกล้จะถึงแล้วทุกคนตื่นเต้นมาก
จะให้จับเชือกสีดำ
จับเชือกดำตื่นเต้นจับเชือกดำ
เชือกสีดำมีอยู่สองเส้นนะครับเพราะฉะนั้นในการจับถูกต้องรวบเข้าหากันทั้งสองเส้น
ค่ะ ค่ะ
นะครับหนึ่งมือก็ได้สองมือก็ได้
อืม
นะครับหรือพอลูกค้าเคลื่อนที่ลงแล้วเนี่ยเมื่อความกลัวมันเริ่มหายไปเนี่ยเอามือออกจากเชือกได้เลย
ค่ะ
ครับสำหรับ ลูกค้าที่จะถ่ายวิดีโอลงไปจับโทรศัพท์ให้แน่นๆถ้าดูลูกค้าต้องขาน้ำนะครับ แล้วตรงนั้นจะมีสปริงเบรก
ค่ะ
มันอาจจะมีกระตุกนิดนึงนะเพราะฉะนั้นอย่าตกใจนะครับ ให้มีสมาธิกับการจับโทรศัพท์ น้ำหนักประมาณเท่าไหร่
น้ำหนักหนู70ค่ะ
อ่ะย่อลงไป
ย่อแป๊บนึงนะคะหนูกลัว
นั่งได้เลย แป๊บหนึ่งนะ จับโทรศัพท์แน่นๆพร้อมนะครับ
ค่ะ ค่ะ ใกล้แล้วค่ะ
หนึ่ง สองสามเชิญครับปากไม่เบี้ยวไม่เบี้ยว
ค่ะ
เรียบร้อย
ค่ะ ขอบคุณค่ะ เอาจริงปะคือมันตอนแรกมันเหมือนเสียวนะแต่แบบเดี๋ยวก็ แต่ว่ามันสนุกดีค่ะทุกคน มันไม่ได้น่ากลัวเลย เสียวแรกๆช่วงหนึ่งมันก็หายเสียวแล้วอะมันแบบชินแล้วพอแบบพอลดระดับลงมา ตอนนี้นะคะ ฝนกำลังตกปล่อยๆนะคะ ทุกคนเราต้องรีบเร่งแล้วนะคะ กลับไปที่เดิมนะคะ ไปฝนไปจ้า เออ ขี่รถตากฝน ตอนนี้เราก็กลับมาจุดเดิมแล้วนะคะ เดี๋ยวจะไปรับของกันนะคะ เราก็จะไปที่สนามบินแล้วนะคะ เจอกันในที่ถัดไปค่ะทุกคน